เมื่อพูดถึงผลงาน The Broken Column ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คือภาพผลงานที่เรียกว่า Self Portrait ของฟรีดา คาโล ที่แสดงถึงความเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจของเธอ ภาพแสดงร่างกายของเธอ เปิดออกเผยให้เห็นเสาหินหัก เอ่อ ที่แทนกระดูกสันหลัง เธอสวมเหล็กพยุงหลัง และมีตะปูปักทั่วร่างกาย สื่อถึงความทรมานจากการเจ็บปวดตลอดชีวิตของเธอ ฉากหลังเป็นพื้นดินแห้งแล้ง สื่อถึงความโดดเดี่ยวและเจ็บปวดภายใน เทคนิคการเทคนิคสีที่ใช้ในผลงานนี้ คือ เอ่อ น้ำมันบนผ้าใบ หรือ Oil on Masonite ขนาดประมาณ สามสิบเก้าจุดแปด คูณ สามสิบจุดหก เซนติเมตร สถานที่ที่ใช้จัดแสดงผลงานคือ Museo Dolores Olmedo หรือ เอ่อ ที่ประเทศเม็กซิโก
ความเจ็บปวดที่แสดงออกผ่านศิลปะ The Broken Column เป็นหนึ่งในผลงานที่ทรงพลังที่สุดของฟรีดา คาโล ซึ่งเธอวาดหลังจากผ่าตัดกระดูกสันหลัง เพื่อสื่อถึงความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ ภาพแสดงร่างเปลือยของเธอที่ถูกผ่าเปิดตรงกลาง เผยให้เห็นเสาหินที่แตกร้าวแทนกระดูกสันหลัง สื่อถึงร่างกายที่บอบช้ำจากอุบัติเหตุรถรางรุนแรงในวัยสาว ตะปูเล็กๆที่ปักทั่วร่างกายแทนความทรมานที่เธอต้องทนอยู่ทุกวัน ทั้งจากโรคภัย การผ่าตัด และความเจ็บปวดจากชีวิตสมรสที่ไม่มั่นคงกับดิเอโก ริเวรา
สอง สายตาและท่าที เจตจำนงที่ไม่ยอมแพ้ แม้ภาพจะเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่สิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือสายตาของเธอ ฟรีดามองตรงไปที่ผู้ชมด้วยสายตาเด็ดเดี่ยว ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ไม่แสดงความอ่อนแอออกมา ท่าทีเช่นนี้แสดงให้เห็นว่า เธอไม่ยอมให้ความเจ็บปวดมาทำลายจิตวิญญาณของเธอ เสาหินที่แม้จะร้าวก็ยังตั้งอยู่ได้ เปรียบเสมือนความเข้มแข็งและการยืนหยัดของมนุษย์ แผ่นดินที่แตกระแหงก็สะท้อนถึงโลกภายในที่พังทลาย แต่เธอกลับเลือกจะเปิดเผยมันออกมาแทนการซ่อนเร้น
สาม ชัยชนะทางจิตวิญญาณของฟรีดาครับ ผ้าคลุมร่างท่อนล่างของเธอ เอ่อ ซึ่งคล้ายผ้าปูปูเตียงในโรงพยาบาลครับ สื่อถึงความจริงอันเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญ แต่ในขณะเดียวกัน ร่างกายที่เธอวาดอย่างละเอียดอ่อนและงดงามเนี่ย ก็เป็นเป็นการยืนยันถึงความเป็นหญิง และคุณค่าในตัวเองครับ ที่ไม่ได้สูญหายไปไหนเลย ฟรีดาไม่ได้ปิดบังความเจ็บปวด หากแต่ใช้ศิลปะ เป็นเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ และยืนยันตัวตนของเธอครับ นี่จึงไม่ใช่แค่ภาพของคนที่ทรมาน แต่คือภาพที่ผู้หญิงที่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังครับ และเอาชนะมันด้วยจิตวิญญาณอย่างแท้จริงครับ